สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ 7 วันต่อจากนี้นะครับ เราจะอยู่กับบทเพลงที่พระเจ้าสั่งให้โมเสสเขียน เพื่อทำให้คนอิสราเอลจดจำถ้อยคำของพระเจ้าได้ พระเจ้าทรงใช้บทเพลงเพื่อเตือนความจำคนทุกรุ่น และสั่งให้พวกเขาสอนเพื่อส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นนะครับ พระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 32 ข้อ 1 และ 2 โอ้ฟ้าสวรรค์ จงเงี่ยหู ข้าพเจ้าจะพูด ขอแผ่นดินโลกจงฟังถ้อยคำจากปากของข้าพเจ้า ขอให้คำสอนของข้าพเจ้าหยดลงเหมือนอย่างเม็ดฝน และคำปราศัยของข้าพเจ้ากลั่นตัวลงอย่างน้ำค้าง อย่างหยาดฝนอยู่เหนือหญ้าอ่อน อย่างห่าฝนตกลงเหนือพรรณพืช พี่น้องครับ โมเสสเรียกฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกให้เป็นพยานเพื่อทำให้เราเห็นถึงความสำคัญของสิ่งที่เขากำลังจะพูดนะครับ ตรงนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าพระเจ้าไม่ได้เป็นเพียงพระเจ้าของมนุษย์เท่านั้น แต่พระองค์ยังทรงเป็นพระเจ้าของสรรพสิ่งทั้งปวงในฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก โมเสสกำลังเปรียบเทียบว่าสิ่งที่เขาพูดเป็นเหมือนน้ำฝนและน้ำค้าง ซึ่งเป็นสิ่งที่ให้ชีวิตให้ความชุ่มชื่นกับพืชและแผ่นดิน พี่น้องครับคำสอนของพระเจ้าก็เหมือนกัน ถ้อยคำของพระเจ้าเป็นสิ่งที่ให้ชีวิตได้ความเจริญแก่ผู้ที่รับฟังและทำตามนะครับ พระธรรมเฉลยบัญญัติบทที่ 32 ข้อ 3 และ 4 เพราะข้าพเจ้าจะประกาศพระนามของพระยาเวห์จงถวายความยิ่งใหญ่แด่พระเจ้าของเรา พระศิลา พระราชกิจของพระองค์ก็สมบูรณ์ พระมาลคาทั้งสิ้นของพระองค์ก็ยุติธรรม พระเจ้าผู้ทรงเที่ยงธรรมและปราศจากความอาธรรม พระองค์ทรงยุติธรรมและทรงเที่ยงตรง พี่น้องครับ นี่เป็นงานยกย่องถึงความยิ่งใหญ่และการงานของพระองค์ที่สมบูรณ์ พระเจ้าทรงเป็นพระศิลา เป็นพระเจ้าที่มั่นคง ไม่เคยหวั่นไหวหรือเปลี่ยนแปลง พี่น้องครับ พระเจ้าทรงเป็นที่พึ่งพิงที่มั่นคงและปลอดภัยที่สุดสำหรับผู้ที่เชื่อในพระองค์ในทุกยุคทุกสมัยนะครับ ในพระธรรมสดุดีบทที่ 18 ข้อ 1 ถึง 3 ดาวิดทูลว่า ข้าแต่พระยาเวห์ผู้ทรงเป็นกำลังของข้าพระองค์ ข้าพระองค์รักพระองค์ พระยาเวห์ทรงเป็นศิลา ป้อมปราการ และผู้ช่วยกู้ของข้าพเจ้า ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพเจ้า เป็นศิลาซึ่งข้าพเจ้าเข้าลี้ภัย ทรงเป็นโล่ เป็นพลังแห่งความรอด เป็นที่กำบังอันแข็งแกร่งของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าร้องทูลพระยาเวห์ผู้ทรงสมควรแก่การสรรเสริญ และพระองค์ทรงช่วยข้าพเจ้าให้พ้นจากศัตรู พี่น้องครับ ขอให้เราจะมีชีวิตแห่งการนมัสการ ยกย่องสรรเสริญพระเจ้า ดาวิดเองยกย่องสรรเสริญพระเจ้า ผู้เป็นศิลา ผู้เป็นกำลัง เป็นที่กำบังที่แข็งแกร่งที่สุด พี่น้องครับ ไม่ว่าเราจะเจอสถานการณ์ใดๆในชีวิต ขอให้พวกเราจะมีชีวิตแห่งการนมัสการพระเจ้า และให้เรารู้ไว้ว่าพระเจ้าทรงเป็นพระศิลา ผู้ไม่เคยหวั่นไหว ไม่เคยเปลี่ยนแปลง และพระเจ้ายังทรงเป็นที่กำบังซึ่งสามารถปกป้องคุ้มครองเราได้เสมอนะครับ พี่น้องครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ไม่เคยหวั่นไหวไม่เคยเปลี่ยนแปลง พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่เราสามารถจะเข้ามาพึ่งพิงเข้ามาลี้ภัยอยู่ในพระองค์ได้ พระองค์จะกราบเรานมัสการและยกย่องสรรเสริญพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์และทุกอย่างพระองค์ทรงสร้างขึ้นโดยพระองค์เองนั่นคือฤทธิเดชและฤทธิอำนาจที่ทุกคนต้องยอมจำนนต่อพระองค์ เรานมัสการพระองค์เพราะพระองค์ทรงรักเราขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาที่เราทุกคนจะมีชีวิตแห่งการนมัสการไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์ใดๆก็ตามเราจะยังคงนมัสการพระองค์เชื่อฟังถ้อยคำของพระองค์เพราะการเชื่อฟังถ้อยคำของพระองค์จะทำให้ชีวิตเราได้รับพระพรรับสันติสุขที่มาจากพระองค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาด้วยพระเจ้าค่ะ ในเวลาที่เรากำลังอยู่ในความยากลำบากขอทุกคนจะพึ่งพาอาศัยอยู่ในความรักของพระองค์ผู้เป็นพระศิลาที่คอยปกป้องคุ้มครองเราได้อยู่เสมอพระองค์เจ้าค่ะขอความเมตตาจากพระองค์อธิษฐานทูลขอพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับกับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ